หลวงพี่แจ๊ส สี่จี
อ่า
คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะ นางสาวกิติยาน้อมจิตเกษมนะคะ ซึ่งเพลงนี้เป็นไวรัลใน TikTok มากเลยนะคะ
โอ้เป็นไวรัลด้วย
อ่าเชื่อว่าหลายท่านอยาก ดูแล้วนะคะ
ครับ
งั้น ขอเสียงตบมือให้กับนักแสดงหน่อยค่ะ
อ่าขอเชิญรับชมได้เลยครับ
ยุคนี้มันยุคไอทีวัดหลวงพี่สี่จีเลยต้องขึ้น status นะไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนวเดี๋ยวจะลืมธรรมะ เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดลาฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป เฟซบุ๊กทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมากมี เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มีไวไฟ วัดหลวงพี่สี่จี ยุคนี้โซเชียลมาแรงอยากจะมาออกแถลงขอความเห็นใจ ที่ขายครีมขายยาหญิงชายอยากบอกว่าขอบาย อย่าแท็กมานะโยม บางทีตโนโซเชียลโซเชียลเป็นที่พึ่งแห่งตน ยุคนี้มันยุคไอทีวัดหลวงพี่สี่จีเลยต้องขึ้น status นะไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนวเดี๋ยวจะลืมธรรมะ เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดลาฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป เฟซบุ๊กทวิ ไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมากมี เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มีไวไฟ วัดลงมีสี่จี เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มีไวไฟ วัดลงมีสี่จี
โอ้ขอ